สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าล่ะจ้า หาอยู่หากินตามวิถีบ้านๆเนาะจ้ะเนาะ คนบ้านๆเนาะจ้า นี่พ้อแล้วจ้า ดอกแรกแหกหมานจ้าพี่น้อง ได้แล้วนี่ ใส่กะต่าเลยจ้า เห็ดก็บ่ค่อยหลายดอกจ้าพี่น้อง อันมันจะวายแล้วจ้า นี่สังเกตเบิ่งดอกเห็ดโลดจ้า มีแต่ดอกบานๆ แต่ว่าเห็ดยูคาน่ะเพิ่งจะเล็กๆเองจ้า ตุมุติมิพี่น้อง กำลังงามๆนี่ล่ะจ้าเห็ดยูคา แต่ว่าเห็ดขาวนี่เพิ่นอยากวายแล้วจ้า นี่ล่ะจ้าเก็บอยู่ในป่ายูคาเด้อจ้า เป็นป่ายูคาจ้า แต่ว่าเห็ดขาวออก ฮอดบ้านแล้วจ้า ล้างเสร็จเรียบร้อย แกงจ้า ใส่น้ำยานางลงไป ตามด้วยข่าตะไคร้ หอมแดงเนาะจ้า ทุบใส่ลงไป บ่ตำเด้อ บ่ บ่ซอยแล้วตำจ้า อันนี้ทุบแล้วก็ใส่ลงไปเลยจ้า เอาหม้อเราไปตั้งไฟเลยจ้า นี่จ้าเห็ดขาวที่เราล้างแล้วเนาะจ้า อันใส่เห็ดขาวลงไปจ้า <laughs> จั่งเอาไปตั้งไฟ โอ๊ย คนพากย์ก็ได้เนาะพี่น้อง <laughs> นี่จ้าใส่เห็ดขาวลงไปจ้านี่ แล้วเราก็จั่งเอาไปตั้งไฟพี่น้อง นี่ไฟเราก็ลุกจั่งซี้เลยจ้า อยู่แบบลูกทุ่งลูกทุ่งนี่ล่ะจ้า นี่หม้อดำดำจั่งซี้ล่ะ แกงเห็ดแซ่บคือหยังนี่ เบิ่งโลดหม้อ ใช้ฟืนนี่ล่ะจ้า สะดวกสบาย นี่จ้า คุณลอก คุณลอกจ้า พูดแบบสุภาพสุภาพ คุณลอกหรือว่ากระบุกเนาะจ้า เก็บมาตั้งแต่ป่าเห็ดล่ะจ้านี่ ลอกแล้วก็ลวกเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ลวกล้างเมือกเขาออกให้สะอาด นี่จ้า ผักเราก็จะมีนี่จ้า ยอดฟักทอง โอ้ย ดอกฟักทองจ้าพี่น้อง ผักติ้ว ใส่กระเจี๊ยบเขียวลงไปนำสามหน่วยพี่น้อง แล้วก็มีชะอมจ้า แกงให้มันเดือดเลยจ้านี่ เครื่องปรุงเราก็จะมีปลาร้า ผงชูรส เกลือแค่นั้นจ้า ใส่เทื่อเดียวจบเลยเด้อจ้า บ่ได้ใส่หลายเทื่อ <laughs> สูตรไผสูตรมันเนาะพี่น้อง นี่ล่ะจ้า ผักเรามักหยังเราก็ใส่ลงไป พอสุกทุกอย่าง ผักเราใส่ลงทุกอย่างแล้ว สุกแล้วใส่ชะอมลงไปพี่น้อง โอ้ย แซ่บคัก ซิมเบิ่งแล้วจ้า บ่ต้องปรุงอิหยังเพิ่มเลย แซ่บแล้วจ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวแลงนำกัน มื้อนี้แซ่บอีกแล้วมื้อนี้ ใส่ฮอดมะเขือพวงเด้อจ้า ลืมบอกใส่ลูกโดดนำ บักพริกสดจ้า เก็บในสวนเราหมดทุกอย่างจ้า นี่พี่น้อง แซ่บจ้า บอกเลยจ้าว่าแซ่บ เมนูนี้อร่อยมากค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณมิตรภาพดีๆ ขอบคุณค่ะ